อะไรผมมีที่เก็บ
เอาเลยครับ อยู่กับ Product of the Week กับทาง S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องโช้ค EV นะฮะ แน่นอนครับกับ Silver's NEO MAX for EV วันนี้อยู่กับคุณพี่พี่อะไรครับ
ผมพี่ยอดครับ
พี่ยอดสวัสดีครับพี่ยอดทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ครับ ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบรถด้วย
ครับผม ครับผม
กับปัญหารถ EV กับโช้ครถ EV สิ่งที่เกิดขึ้นกับเทสลาเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไร รถมันไม่ได้ดีอยู่แล้วเหรอทำไมถึงต้องเปลี่ยนโช้คหรือว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คือรถอะดีครับแต่ว่าช่วงล่างมันแข็ง
โอ
ผ้มก็เลยรู้สึกว่า มันขับไม่ไหว ก็เลยต้องหาโช้คสักชุดหนึ่งมาเปลี่ยน
มันมีอาการเวียนหัวหรือยังไงฮะเวลาขับรถ
เวียนครับ
อ๋อ
เวียนหัว
มันเด้ง
เด้งด้วยแข็งด้วย
เข่งเด้งแข็งเด้าตรงนี้นะครับปกติเลยรถมันยันใช่ไหมครับ
อ่ะประมาณนั้นเลย <laughs> ประมาณนั้นเลย
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น Silver
ใช่แล้วราคาก็จับต้องได้นะ ราคาดี
22,900 บาท
ครับผม
มีบริการหลังการขายนะฮะ และแน่นอนว่า warranty 2 ปี แล้วก็มี after service แบบนี้ด้วย
service ดีด้วย
นะ
พนักงานดีน้องๆดีหมดเลยผมมาบ่อย
อ๋อ มาบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถหลาย
<laughs> มาบ่อย
ๆ คันที่เปลี่ยนที่นี่ป่ะครับ
เปลี่ยนคันนี้แหละครับแต่มาบ่อย
อ๋อมา set up บ่อย
<laughs> ครับ
อยากจะหล่ออยากจะเตี้ย อยากจะโหลด อยากจะปรับนิ่มปรับแข็งทำได้หมด
ครับผม
พี่ยอดหาข้อมูลนานไหมครับ
นี่
กว่าจะมาเปลี่ยนโช้คตัวนี้ครับ
จริงๆแล้วก็ดูหลายรุ่นนะแต่ที่มารุ่นนี้คือผมเป็นคนขับรถไม่เร็วละ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาราคาเป็นที่ตั้ง
ครับ
ไม่จำเป็นต้องสูง แต่ก็ ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีด้วย ก็เลยโอเค กับชุดนี้ <laughs> ก็ผมถึงเปลี่ยนไงถูกใช่ที่บอกถูกกว่าประกันภัย
<laughs> ใช่ดังนั้นเราเรียกว่าเสียเงินเสียให้ถูกทางถูกที่แล้วก็ใช้ได้ยาวๆ
<laughs> ถูกกว่า ถูกกว่า ใช่ ใช่
และแน่นอนที่สำคัญครับ ขับสนุกขึ้น ขับขี่มั่นใจขึ้น
ครับ
แล้วก็อยากให้ใช้มันทุกวัน
ใช้ทุกวันครับ
เพราะถ้ามันเด้งเหมือนเดิมเวียนหัว
ใช้ทุกวันครับนอกจากฝนตกน้ำท่วมนะ <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ใช่เสียว
ใช่
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปลองขับกันหน่อยนะครับ
ครับครับผม
พูดถึงหลุมในซอยหรือว่า หลังเต่าต่างๆเนี่ย มันก็ตั้งแต่เปลี่ยนโช้คมาก็คือนุ่มกว่าเดิมเยอะ
โอ้โหดีกว่าเดิมครับ เพราะว่ามัน คือตอนนั้นมันจะตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งเยอะเยอะมาก
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าเวียนหัวนี่คือสุดๆถ้าคนขับเวียนหัวก็น่าจะขับรถไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะครับ
<laughs>
หลุมเหลิมอะไรไม่รู้สึกเลยนะฮะ
ครับ
ถือว่าหนึบได้ดีมากกับราคา 22,900 บาท
คุ้มค่าผมว่าคุ้มค่า
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือต้องลองอะนะคือบางคนอาจจะคิดว่ามันยังไงมันถูกมันนู่นมันนี่ ก็คือต้องลองอย่างเดียวเลยครับ
ต้องลองอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยวันนี้บิมเลยมา test ให้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับ
ครับ
มา test นั่งให้เลยก็รู้สึกว่าสบายมากๆครับ แล้วก็ไม่มี อาการยันของโช้คไม่มีเสียงตึงตั้งไม่มีอะไรเลย
น่าครับ
ตอบโจทย์มากๆ หลุมเหลิมต่างๆเนี่ยพี่ยอดก็สามารถลูดได้เลย
รูดได้แต่ว่าเราก็สงสารรถ
ครับ สงสารล้อยางเนาะ
<laughs> สงสารรถ
กลัวมันจะดุ้ง
ใช่ครับ
แต่สำหรับผู้หญิงขับขี่หรือใครขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าโช้คตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้ครับน่าจะสบายด้วย เพราะว่าผู้หญิงน่าจะชอบ
ครับ
ความนิ่มนวลนะแต่คือถ้าคุณอยากได้แบบ
ฮะ
feeling ที่แบบเกาะเกาะหน่อยก็อาจจะต้องปรับแข็งหน่อย
ครับผม
ครับ
สบาย นี่ตรงไปสุดได้เลยครับพี่ยอด
ครับ
เทสลา ไม่แล้วสีสวยด้วยครับพี่หลังแบบดูดีไม่ซ้ำใคร
ใช่ผมว่าคือคนเขาจะใช้คือรถอะไรก็แล้วแต่นะมันก็เหมือนกันหมดนะเนาะ
ครับ ครับ
เราก็ขอความแตกต่างนิดนึง
เป็นมีความเป็นตัวเองลงไป
<laughs> นิดนึง
<laughs> เหมือนงานศิลปะนะครับ
ใช่ครับ อย่างน้อยคือเห็นแล้วว่าเออรถเราอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนบีมเหมือนกันครับพี่ยอดถ้ามันซ้ำชาวบ้านมันก็ไม่อยากขับ
ใช่ครับ
ซ้ายครับผม ซ้ายซ้ายบนได้เลยครับ เย้
มันก็จะกลายเป็นว่ารถเหมือนกันหมด
ครับ
ครับ อันนี้ก็จะดูแบบแปลกตานิดนึง
ทางตรงหรือว่าถนนที่เรียบก็เรียบไม่รู้สึกเลยสบายมาก
ครับ เนี่ยทำไมอย่างนั้นนะโอ้โหตุ้ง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 
ครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาครับ
ตุ้งไม่เท่าไหร่ครับปวดหัวด้วย
ขวาได้เลยครับ
อ๋อขวาอีกแล้ว
ทัศนวิสัยดีมากอ่ะ
<laughs>
นี่นั่ง EV มาหลากหลายคันเนี่ยผมรู้สึกว่า เทสลามันก็ตอบโจทย์นะฮะ
ครับ
ด้วยดีไซน์ด้วย branding นะครับ
แต่จริงๆแล้วใช้ได้หมดครับชอบแบรนด์ไหนนะก็คือ ชอบแบรนด์ไหนก็ได้ถ้าอยากจะลองไฟฟ้านะผมว่านะ
ครับครับ
คืออยากจะเริ่มต้นอะไรก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้แต่สุดท้ายก็คือต้องเอาที่ชอบ
และช่วงล่างที่มั่นคง
ถูกต้องเลยครับ
มันจะทำให้เราอยากจะขับทุกวันถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ไม่งั้นเราก็แหย่งไงแล้วคันนี้เหรอเวียนหัว
ใช่อย่างที่บอกขออย่างเดียวคือฝนจะตกน้ำอย่าท่วม
<laughs> ครับ
ลุยหมด
ขวานี่เลยครับ
แต่ถามว่าบางครั้งน้ำท่วมก็ลุยนะ
ลุยได้
เขาบอกว่ารถไฟฟ้าลุยได้เราต้องลุย <laughs> เราต้องลุยครับ เพราะสุดท้ายแล้วคือไม่มีใครบอกให้เราเชื่อได้นอกจากตัวเราเอง
เราก็ต้องทำเองลองเองเทสเอง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ทำไมต้องใส่โช้ค S9 ก็เพราะราคาคุณภาพและบริการหลังการขาย อย่าลืมครับ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิต หลังจากไปนั่งทดสอบและขับทดสอบกันมานะครับกับ Tesla ต้องบอกว่ารถเนี่ยมั่นใจดีไซน์สวยนะฮะและแน่นอนว่าพอเป็นโช้ค
ครับ
Silver Neo Max แล้วเนี่ยกระชับแล้วก็ขับขี่รู้สึกปลอดภัยขึ้น และการเด้งหลุมเร่งเนินต่างๆเนี่ยต้องบอกว่านุ่มหนึบ
ครับ
นะครับพี่ยอดครับมองแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากที่พี่ยอดแบบเปลี่ยนแล้วแล้วก็ใช้มันนานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มาประมาณนึงนะแต่อย่างที่บอกอ่ะก็อยากจะขับทุกวันเพราะว่ามั่นใจขึ้นเกาะถนนขึ้น
ฮะ
แล้วก็ สวยด้วย
เรียกว่าจัด fitment ฮะจัดทรงจัด
<laughs> จัดทรงสวยด้วยใช่
fitment ให้มันดูดีกว่าเดิมนะครับต้องบอกว่าบริการหลังการขายเรามีแบบนี้
สวยด้วย
warranty 2 ปี ราคาเพียง 22,900 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ Tesla ส่วน EV รุ่นอื่นๆ เพียงแค่ 19,900 บาทเท่านั้นกับทาง S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตนะครับต้องถามอีกนะครับว่าและอนาคตเนี่ยคันนี้จะแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ยอด
น่าจะไม่นะไว้รอต่อไปครั้งหน้า
ไว้รอของนะ
<laughs> รอครั้งหน้าแล้วกัน ครั้งหน้าเอามาเปลี่ยนใหม่
บิ มจะขออนุญาตรบกวนพี่ยอดครับว่าสำหรับคนที่ใช้เทสลาในท้องตลาด
ครับ
แล้วเขายังไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะฮะมีอะไรแบบแนะนำลูกค้าหรือว่า คนที่ดูคลิปตรงนี้ไหมครับ
ลองมาดูครับลองมาดูเพราะว่าผมว่า คือมันไม่จำเป็นต้องแพงอ่ะ
ครับ
แต่ว่าลองมาดูดีกว่าอาจจะชอบแบบผม อืม
อันนี้พูดน้อยแต่ว่ามาลองดู
ใช่เลย อืม
นะฮะพี่ยอดวันนี้บิมขอบคุณมากนะครับอย่าลืมทุกคนนะฮะจะเปลี่ยนโช้ค
<laughs> ขอบคุณครับ
Silver's NEO Max for EV ไม่ว่าจะเป็นรถ EV รุ่นต่างๆในประเทศไทย หรือว่าจะเป็น Tesla ก็ตามเนี่ยที่นี่เรามีจำหน่ายและแน่นอนครับมีบริการหลังการขายรวมถึง warranty ที่เรียกว่าชัดเจนกับที่นี่ครับ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิต
ไม่เยอะ
และการลงหลุมลงเนินเนี่ยกับโช้คเดิมแล้วก็โช้ค Silver เนี่ยต่างกันเยอะไหมครับพี่
โอ้โห เอาเป็นว่า ต้องมาลองอ่ะ
เหรอพี่เพราะตอนแรกลงเนินนี่สถานเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมถึงเปลี่ยนไง โอ้โหใช่ครับผมถึงเปลี่ยนเพราะว่าไม่ไหว คนขับเองนะเขาบอกว่าคนนั่งเนี่ยข้างหลังใช่ไหมจะเวียนหัวใช่ไหมผมเลยคนขับเวียนหัว
เวียนหัว แล้วเบนจะบอกว่าโช้คเนี่ยดีหรือไม่ดีแข็งหรือไม่แข็งเนี่ยมันส่งผลต่อการเบรกด้วย
ใช่ครับ
การขับขี่การลงหลุมลงเนินหรือว่าสภาพยางนะทุกอย่างมันลิงก์กันหมดเลย
ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ happy
ครับผมสบายใจได้จัดไปกับ
<laughs>
Silver
ครับผม
ต้องบอกนะครับผมขับมาทุกรุ่นจริงๆนุ่มสบายสปอร์ต แล้วก็ต้องบอกว่า EV <laughs> แน่นอนนะครับว่ารถ EV เนี่ยนุ่มได้ขนาดนี้แล้วก็หนึบได้ขนาดนี้กับโช้ค Silver's NEO Max นะฮะถูกใจผมมากๆถูกใจลูกค้าของทาง S9 ที่เป็นแบบพรีเมียมหรือ VVIP หรือว่าลูกค้าทุกๆคนนะครับใครที่มีรถ EV แล้วก็สนใจในการที่จะเปลี่ยนโช้คอยากให้มันหนึบขึ้นขับดีขึ้นมั่นใจขึ้นอย่าลืมครับ 19,900 บาทเท่านั้นเองสำหรับโช้คทุกรุ่นถ้าเป็น Tesla จะเป็น 22,900 บาทนะครับที่นี่มีทั้งบริการหลังการขายสินค้าคุณภาพ warranty สินค้ารวมถึงการ set up และปรับกับช่างผู้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณภาพแล้วก็การชำนาญการนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมอยากติดตั้งโช้ค EV มาที่นี่เลยกับ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิต